สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ไปนะอาตมา ลืม นั่น ขอน้อมกราบนมัสการพ่อครู อุปัชฌาย์พันเตอาวุโสด้วยความเคารพอย่างสูงครับ อ้าวก็ขอเจริญธรรมนะผู้ใหญ่และก็ สมุนพระรามอนุบาลตุกติ้วที่น่ารักทุกทุกคน อ้าวเมื่อวานนี้ก็ ลืมขอบคุณท่านหินจริงไปเนาะ เมื่อวานนี้ท่านหินจริงก็มานิมนต์ พันเตวันอังคารนี้เทศแทนผมหน่อยนะครับ ถามว่าถ้าท่านจะไปไหน ผมจะไปฉันอาหารสูตร ลุงไม้ล่มครับงั้นนะ ก็เลยนิมนต์อาตมามาเทศแทนเมื่อวานนี้ อนุบาลตุกติ้วพระสมุนพระรามมาเนาะ แต่อนุบาลตุกติ้วไม่ได้มา ก็ต้องขอบคุณนะ ที่เปิดโอกาสให้ ให้เรา มาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดิน ก็เมื่อวานนี้พบเด็กอนุบาลตุกติ้วก็มีประทับใจนะ เมื่อวานเล่าให้อนุบาลตุกติ้วฟังแล้ว มีประทับใจเด็ก นะ เด็กชายคนหนึ่งเขาถามคำถามหลวงปู่ ก่อนเข้ารายการน่ะเนาะ ถามหลวงปู่ว่าไง โมถามหลวงปู่ว่าไง ฮะ เอ่อผีในโลกนี้มีจริงไหมครับโมเขาถามหลวงปู่ อ่า อาตมาก็เลยถามถามโมเมื่อวานเนี่ยที่ประทับใจคือถามโมเมื่อวานนี้ว่าแล้วหลวงปู่ตอบว่ายังไง เออ <laughs> โอ้โหมาฟังประทับใจมากเลยนะ อ่า อ่าเพราะว่าหลวงปู่ตอบไปถามโมว่าโมดื้อเปล่า โมก็บอกว่าโมไม่ดื้อ ถ้าโมไม่ดื้อนั้นแสดงว่าผีไม่เข้าสิงโมใช่ไหมเออผีไม่เข้าสิงโมถ้าเด็กดื้อนี่ผีเข้าสิงไหม ผีเข้าสิงจำไว้เด็ก นะ น้องเพลงบอกหนูก็เคยมีผีเข้าสิงโอ้โห โอ้โห โอ้โหมี เออ อาตมาก็เคยมีผีเข้าสิงเหมือนกัน <laughs> เออ น้องบัวเคยมีผีเข้าสิงไหม มีผีใบตองเข้าสิงเหรอ ไม่มีขาเหรอ มีแต่แขน แล้วผีใบตองเข้าสิงแล้วเป็นยังไง คลุมผ้าด้วยผีใบตองเข้าสิงแล้วเป็นยังไง ฮะ ดื้อเปล่า ดื้อไหมคะ ผีใบตองเข้าสิงแล้วดื้อไหมคะ <laughs> เออนะเด็กๆเขาก็ เด็กๆเขาก็เริ่มเข้าใจนะอ่าเริ่มเป็นสัมมาทิฏฐิ โลกทั้งโลกเขาขนาดผู้ใหญ่นะโลกโลกีข้างนอกนี่นะแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังเข้าใจได้ยากนะ ทำไมถึงเข้าใจได้ยาก เพราะว่าผู้ใหญ่นะเขามีอุปทานเยอะ ถูกครอบงำมาเยอะถูกนิทานเรื่องราว ปู่ให้เล่าให้ฟังแม่เล่าให้ฟังตาเล่าให้ฟังยายเล่าให้ฟัง มีหนังเยอะแยะมากมายหมดเลยนะเขาสร้างหนังขึ้นมา ภาพยนตร์หนังขึ้นมาให้เด็กกลัว ให้คนกลัว สร้างมีผีแบบนั้นมีผีแบบนี้ ผีที่เป็นตัวตนบุคคลเราเขา สร้างขึ้นมาให้หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว แล้วก็พยายามที่จะแสดงให้เหตุปัจจัยองค์ประกอบให้มันตื่นเต้นให้มันน่ากลัว พอเด็กเข้าไปดูแล้วเป็นไง กลัวไหม กลัวผีแม่ เออเด็ก ก็กลัวเกิดความกลัวขึ้นในจิต ความกลัวมันหลวงปู่ก็บอกอีกว่า มีคนถามว่าแล้วความกลัวเนี่ยมันเกิดจากอะไร ฮะ เขาสร้างผีขึ้นมาเองใช่ไหมมันไม่มีจริงใช่ไหม อ่าเขาสร้างผีขึ้นมาเองแล้วความกลัวเกิดจากอะไร ฮะ เออสร้างแสดงหนังให้เด็กกับผู้ใหญ่กลัว ความกลัวเกิดมาจากหลวงปู่ก็บอกว่าความกลัวมันเกิดมาจากความที่เราไม่รู้ หรือว่าอวิชชาเนาะน้ำมนต์เนาะ ความกลัวเกิดมาจากความไม่รู้หรือว่าอวิชชาได้เปล่า เออเราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าผีได้ยินแต่เขาเล่าว่ามีหนังมีนิยายขึ้นมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยมีแต่น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวอย่างนั้นเลย เออสร้างให้เรากลัวถ้าเราไปมีอุปทานกับ ฟังให้ดีนะ ถ้าเราไปโง่เราไม่รู้ เราไปมีอุปทานกับไอ้ที่เขาสร้างมาให้เรากลัวแล้วเราก็เกิดความกลัวขึ้นมาจริงๆมันไม่มีนะ แต่เราเกิดความกลัวขึ้นมาจริงๆอ่า เราก็ถูก ผีมันเข้าสิง เออ เออผีมันเข้าสิงเรา แล้วเราก็พา เออน้องภูมิเคยดูหนังผีเรื่องแม่นาค อ่า อ่า นอนฝันร้ายทั้งคืนเลยนะ โอ้ แล้วถามถามโมที่ เออโมโมผีสิงบ่อยหรือเปล่า ถูกผีสิงโมไม่ดื้อนี่ผีผีไม่เข้าสิงใช่ไหม อ่าแล้วดีไหมผีไม่เข้าสิงโมไม่ดื้อดีเปล่า ดีไหมครับ อ่าดีครับนะเพราะฉะนั้นเด็ก อ่าฟังกันดีนะเด็กๆทั้งหลายถ้าเราไม่ดื้อเราเชื่อฟังผู้ใหญ่เชื่อฟังครูตุ๊กเชื่อฟังพ่อแม่นะ อ่าแล้วเราก็ไม่ดื้อเชื่อฟังผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่ถูกผีมันเข้าสิงเรา อ่าถ้าผีมันเข้าสิงเราเมื่อไหร่นะเราก็จะเป็นเด็กที่ มีความทุกข์ ชอบร้องไห้ อ่านะ อันนั้นก็เด็กก็มาเรียนรู้นะ เนี่ย ข้างนอกก็เขาก็ถูกผีเข้าสิง เนี่ยเด็กๆรู้เปล่า คนโลกีข้างนอกเขาถูกผีเข้าสิง ผีเข้าสิงแล้วก็จะแย่ง แย่งกัน แย่งเงิน ผีเข้าสิงเขาเขาจะแย่งเงินกัน แย่งทองกัน แย่ง แย่งกันที่ผีมันเข้าสิงไง ผีความโง่มันเข้าสิงมันก็แย่งกัน อ่าพอแย่งกันแล้วก็เกิด ก่อนก็เขาโง่ไงความไม่รู้ไง ว่าไงคะ เออเขามีความโลภนั่นแหละเขามีความโลภผีความโลภไงมันเข้าสิงเขา มันโง่คนเกิดมาจากความโง่ เนี่ยก่อนเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราโง่มาก่อน อ่าโง่ ความโง่คือความไม่รู้ว่าผีมันมีจริงหรือไม่มีจริงเอ๊ะตกลงผีมันมีจริงหรือเปล่า เอ๊ะตกลงผีมัน <laughs> ฮะ ผีมันมาจากไหนครับนะโมถามผีมันมาจากไหน ผีมันอยู่ในใจของเราที่มันโง่ ว่าไงนะ <laughs> เอออย่าเพิ่งไปถามนี่เอาโลกเรานี่โลกเกิดมาได้ยังไงนี่โลกนี่ พระพุทธเจ้านี่นะหลวงปู่นี่นะ พระพุทธเจ้าท่านย่อความเป็นโลกเอาฟังให้ดีนะเข้าฟัง เข้าฟัง เข้าฟัง โลกเนี่ยพระพุทธเจ้าย่อความเป็นโลกโลกที่มันกลมๆหมุน อยู่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนะ มันก็เหมือนโลกลูกนี้โลกที่มีกายยาววาหนาคืบกว้างศอก เนี่ย เนี่ยคือโลกลูกหนึ่ง เกิดขึ้นมาได้ไง โลกลูกเนี้ย <laughs> โลกนี้ก็เกิดขึ้นมามีกายยาววาหนาคืบกว้างศอกพร้อมสัญญาและใจ โลกลูกนี้ก็มีการหมุน โลกกลมๆที่เราอาศัยอยู่หมุนไหม หมุนเวียนเรียกวัฏฏะ หมุนวนหมุนเวียนอยู่เนี่ยหมุน ไปหมุนไป โลกที่มีกายยาวาหนาคืบกว้างศอกพร้อมสัญญาและใจมันก็เป็นวัฏฏะหมุนเหมือนกัน อ่า เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละมันสะสมมา เพราะความโง่ของเราเราไม่รู้ เราไม่รู้มันก็เกิดสะสมเป็นโทสะเป็นโลภะ อ่า เป็นความโกรธอ่า มันอยู่ในใจเรา มันอยู่ในใจของเรามันเป็นผีที่มามาแอบแฝง มาสิงเราโดยที่เราไม่รู้ อยู่ในใจเรามันเราไม่รู้ มันก็แอบแฝงอยู่ในใจเรา มันยึด มันยึดใจของเราเป็นของมัน ครับผมใจมันอยู่ในเราเนี่ย อยู่ในกายยาววานาคืบกว้างกว้างศอก อยู่ในเนี้ยใจอยู่ในเนี้ย เห็นไหมมันก็มายึด มายึดใจของเรา อ่าแล้วมันก็พาเราทุกข์ พาเราร้องไห้พาเราเสียใจ อ่าพาเราไปทำชั่ว พาเราไปทำเลวอ่า พาเราไปตกนรก เนี่ย ไอ้ผีเนี่ยตัวเนี้ยที่มันอยู่ในใจเราเนี่ย อ่าความโลภผีความโลภก็ดีผีความโกรธก็ดี อ่าผีอยู่ในใจเรา ถ้าเราไม่รู้จักมันเราฆ่ามันไม่ได้มันก็ครอบงำเราไป อ่าเด็กๆนะ เพราะนั้นเด็กๆต้องมาเรียนรู้รู้จักผีให้ได้หลวงปู่บอกต้องรู้จักตัวมัน <laughs> โมบอกถ้าเจอผีจับยัดถุงเลยเนาะเออจับยัดถุงเลย เอาไปถวายหลวงปู่ <laughs> เออ อ่ะเราต้องนั่นแหละต้องหาผีในตัวเราให้เจอที่สำคัญคือต้องหาผีในตัวเราให้เจอ อ่ะถ้าเราเจอผีในตัวเราเมื่อไหร่เราก็จะจับมันเลย จับมันยัดใส่ถุงเลยฆ่ามันให้ตาย อ่ะฆ่าผีตายบาปไหม บาปเปล่าฆ่าผีตายนี่จะบาปเปล่า ฮะ บาปไหมน้องน้ำมนต์ ไม่บาปฆ่าผีตายหลวงปู่ว่าไม่บาป นะเพราะว่าผีตัวเนี้ยมันเป็นผีร้ายพาเราชั่วพาเราเลวพาเราทุกข์ เพราะนั้นถ้าเราฆ่ามันออกไปได้เนี่ย ใจเราก็จะเป็นใจของของคนที่เรียกว่ามนุษย์โซ อ่า เป็นคนใหม่ เป็นคนที่ไม่แย่ง อ่าเป็นคนที่มีน้อยๆฮะ เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีปัญญาที่สำคัญคือมีปัญญา ปัญญาที่มันรู้ว่าโอ้ถ้าเราไปแย่งเอาจากของคนอื่นมาให้เราเยอะๆให้เราเยอะๆให้เราเยอะๆเนี่ย มา แต่เราไปแย่งนี่มันทุกข์ไหม ทุกข์ อ่ายิ่งมีเยอะก็ยิ่งทุกข์ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งทุกข์ ว่าไงนะ โอ้ถ้าคนมีแฟนมีโทสะไหมคะโอ้โหกวางตุ้งถามเนาะ เออมีไหม เออโมตอบว่ามี <laughs> เอาตบมือให้โมหน่อยโอ้โหเนี่ยคนมีแฟนแล้วมันก็จะเกิด <laughs> อย่าไปมีแฟนนะไปมีแฟนแล้วมันจะเกิดผีเข้าสิง พระพุทธเจ้าถึงบอกว่ามีรักที่ไหนมีทุกข์ที่นั่น มีรักร้อยทุกข์เท่าไหร่ มีรักร้อยทุกข์ ฮะ มีรักร้อยทุกข์ ทุกร้อยนะ เพราะนั้นเรา จะมาเป็นคนที่ เป็นคนที่เรียกว่ามาประพฤติพรหมจรรย์นะ เอาดินสอดินสอดินสอเนาะ อ่าดินสอฟังนะเนี่ย ผีที่มันเข้าสิงเราอ่ะ อ่าผีมันเข้าสิงเราแล้วก็พาเราไปทำชั่วทำเลว อ่าผีตัวนี้มันก็จะอยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆ <laughs> ผีตัวนี้มันก็อยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆอยากได้เยอะๆ อ่าเอามาให้เรา แล้วเราก็ เกิด อ้าวไปแล้วหลวงปู่เดินออกกำลังกาย อ่าพอพอผีเข้าสิงเราได้มาเยอะๆแล้วนี่นะ อ่าเราก็จะไปแย่ง อ่า ไปแย่งลาภไปแย่งยศอ่าไปแย่งสมบัติพัสถานกันเกิดเกิดตีกันเกิดฆ่ากันเกิดสงครามขึ้น อ่าทะเลาะกันสงครามนี่มีสองส่วนนะฟังให้ดีนะเด็กๆนะ สงครามอันหนึ่งคือมันทำให้ใจเราทุกข์ สงครามอันที่สองมันคือไปทำให้คนอื่นทุกข์ด้วย ให้คนอื่นบาดเจ็บไปทำร้ายเขาไปทำลายเขา สงครามที่อยู่ในใจเราก็ทุกข์นะอยากจะได้อันนี้ เป็นไงทุกข์ไหม อยากได้ทุกข์ อยากได้แล้วไม่ได้เป็นไง อยากได้ตามใจตัวเองแล้วมันทุกข์ อ่ามันก็แหละอยากได้ตามใจตัวเองแล้วก็ทุกข์ เนี่ยทุกข์ส่วนหนึ่ง ทุกข์ส่วนที่สองก็คือมันไปเบียดเบียนคนอื่นทีเนี้ย ไปเบียดเบียนคนอื่นอ่าแล้วก็ตกนรกมีวิบากใส่ตัว วิบากใส่ใจของตัวเอง ยิ่งติดยึดมากขึ้นเป็นไง ก็ยิ่งทุกข์มากขึ้น อ่า น้องภูมิพุทธบอกว่าไงเมื่อกี้อยากได้อะไรนะ ตามใจ เอออยากได้ตามใจตัวเองโอ้โหเอาปรบมือภูมิพุทธหน่อย โอ้โห อยากได้ตามใจตัวเองเนี่ยมันพาเราทุกข์ ถ้าเราลดความอยากได้มาตามใจตัวเองได้เราเป็นใจจะจะจะเป็นยังไง จะมีความสุขจะสบายนะโอ้เรา เอ่อความทุกข์เราก็จะลดน้อยลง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 เพราะนั้นเด็กๆต้องมาลดความที่อยากจะได้ตามใจตัวเองดีไหมเออโอ้โห ครับ โอ้โห โมบอกว่าท่านครับเวลาเรากินไอติมเยอะๆมันจะเป็นความทุกข์ เออกินขนมหวานมากๆก็เป็นความทุกข์โอ้โห ว่าไงนะ ถ้าเรากินของทอดมันเยอะๆก็มีความทุกข์เหมือนกันโอ้โห <laughs> เออ นี่ที่สำคัญฟังนะเด็กๆเด็กๆนะสมุนพระรามแล้วก็อนุบาลตุกติ้วที่สำคัญก็คือ นอกจากมันทำให้ร่างกายเราทุกข์นะกินของมันก็ทำให้ร่างกายเราทุกข์ กินของหวานก็ทำให้ร่างกายเราทุกข์ อ่า กินไอติมเยอะๆอย่างที่โมว่ามันก็ทำให้ร่างกายเราทุกข์แต่ที่สำคัญคือไอ้ใจของเราที่มันไปติด อ่าไปติดไปมีผีสิงว่ามันอร่อยยินดีพอใจชอบมากเนี่ยเป็นสุขนี่แหละ นี่แหละคือตัวสำคัญเลยล่ะ ตัวที่มันเป็นหลอกเรา อ่ายินดีเพลิดเพลินได้กินไอติมก็โอ้โหยินดีพอใจชอบมากเออตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวสำคัญ เออนั่นแหละเราต้องต้องมาล้างล้างเอาความรู้สึกที่บอกว่ายินดีพอใจชอบมากนี่ออกไปจากใจของเรา อ่าน้องบัวรู้จักเปล่า เออน้องบัวโอ้โหรู้จักด้วย <laughs> อ่า เอานะ อ่าเราก็มาเรียนรู้นะอนุบาลตุ๊กติ้วแม้จะเป็นเด็กๆสมุนพราม เราก็มาเรียนรู้สัมมา สัมมามีกี่มีกี่ข้อ มรรคมีองค์แปด มีกี่ข้อ แปดข้ออ้าวเดี๋ยวให้สมุนพราม อนุบาลตุ๊กติ้วท่องให้ฟัง อ่า มรรคมีองค์แปด หนึ่ง อะไร <laughs> หนึ่ง สัมมาอะไร <laughs> เออปรบมือให้บัวหน่อย หนึ่งสัมมาทิฏฐิเออโอ้โหสอง สัมมาอะไรสอง สัมมาสัง สัมมาสังกัปปะเอออ้าวต่อไปสัมมาข้อที่สาม สัมมา สัมมา กรรม สัมมากัมมันตะโอ้โหเก่งมากต่อไป สัมมา สัมมาวาจาก่อนกัมมันตะแล้ว อ๋อสัมมาวาจาเนาะต่อไปอันที่สี่ สัมมากัมมันตะอันที่ห้า สัมมา สัมมาอา สัมมาอาชีวะหก สัมมาอะไร สัมมาสติเจ็ด <laughs> เจ็ด สัมมาอะไร วา วาอะไร สัมมาอะไรนะ อิน สัมมาวายามะเอ่อแปด สัมมาอะไรแปดข้อสุดท้าย ฮะ สัมมาสะ สัมมา สัมมาสมา เอ่อสัมมาสมาธินะแปดข้อนะสัมมานะ ถ้าเด็กนักเรียน ถ้าเด็กนักเรียนโกหกอ้าว อยู่ในสัมมาข้อไหนก็อยู่ใน อ่าอยู่ในมิจ ถ้า สัมมาวาจาเอาสัมมาวาจาก่อน สัมมาวาจาก็คือ พวกเราจะไม่ ไม่อะไร อ่าโกหกไหม ไม่โกหกถ้าเด็กนักเรียนโกหกล่ะ เรียกว่า เรียกว่าสัมมาหรือมิจฉา มิจฉานะอ่า ถ้าเด็กนักเรียนโกหกเรียกว่ามิจฉาไม่สัมมา อ่า อ่า ถ้าเด็กนักเรียน ไปทำงานกับเพื่อนแล้ว เพื่อนทำงานหนักเพื่อนทำงานเหนื่อย ไปยกปุ๋ยใส่ใส่ปุ๋ยให้กับ ต้นไม้ แล้วก็ เด็กๆก็เพื่อนทำงานแล้วเด็กก็ไปนั่งไปนั่งเล่นไม่ช่วยเพื่อนทำงาน อันนี้เป็นสัมมาหรือมิจฉา อ่ามิจฉานะเป็นตัวขี้เกียจนะ อ่าเป็นอบายมุขนะนั่นแหละนะ อ่าเราจะเป็นเด็กสัมมาหรือเป็นเด็กมิจฉา เออเราต้องช่วยกันนะเพื่อนๆต้องเด็กๆต้องช่วยกัน ถ้าน้องภูมิพุทธ ไปทำกสิกรรม อ่าแล้ว ใครอ่ะ ดินสอช่วยทำไหม ช่วยเปล่า อ่าถ้าเราช่วยกันเราก็จะ เออเสร็จไว เออโอ้โห เอ้าคอตั้งหลังตรง อยากนั่งสมาธิสามนาทีเขาเรียกนั่งสมถะ เออ อยากนั่งสมถะสามนาทีน้องบัวบอก อ้าวขอตั้งหลังตรง อ้าวหลังตรงแล้วสามนาทีนะ เอาตั้งใจดีๆ พอบอกคอตั้งหลังตรงแค่นั้นละหาวขึ้นทันทีเลย เอาหายใจเข้าลึกๆเอาเอาอย่าเพิ่งเล่นกันนะคนเสนออย่าเพิ่งเล่นกันนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆสมถะทำใจให้สบายๆนิ่งๆนะ นิ่งๆนิ่งๆไม่เล่นกันไม่หยอกกัน สามนาทีนะ เออ ไปนิ่งได้ดีไม่เล่นกันไม่หยอกกันหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ ก็ได้ฝึก ได้ฝึกตัวเองให้หยุด หยุดบ้าง จะเอาแต่ดื้อจะเอาแต่เล่น เอาใครนั่งนิ่งๆนะเดี๋ยวจะให้รางวัลนะนะ ให้คะแนนเต็มสิบ อ้าวหนึ่งนาทีผ่านไป ใจเข้าลึกๆ ใจออกช้าๆทำใจให้สบายๆอ้าวสองนาทีผ่านไป นาทีสุดท้ายเอาตั้งใจตั้งใจนาทีสุดท้ายแล้ว ตั้งใจนะ อ้าวเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา อ้าว ให้ใครบอกนะ ให้พี่กล้วยเป็นคนบอก พี่กล้วยเป็นคนบอกกราบ ใครนั่งผู้ชายเทพบุตรผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดา อาโมเทพบุตรนั่งยังไง ดูพี่ดูพี่ธรรมะเทพพี่ธรรมะ พี่ธรรมะนั่งถูกเออ ผู้หญิงเทเทพธิดานั่งยังไงเทพธิดา อ้าวบอก ครับคารวะธรรมหนึ่งครั้ง อ้าวเด็กๆกราบผู้ใหญ่ ใครจะบอกกราบผู้ใหญ่ใครจะบอกกราบผู้ใหญ่ อ่าใครจะบอกกราบผู้ใหญ่ อ่าดินสอกราบผู้ใหญ่แล้ว ยังไม่พร้อมเดี๋ยวบอกใหม่ เอาอนุบาลตุ๊กติ้วพี่ดินสอกราบพี่สมุนพระรามก่อน อ้าวกราบพี่สมุนพระรามให้พี่ดินสอบอกพี่ดินสอบอกอ้าว เอาพี่พี่สมุนพระรามยกมือรับไหว้ด้วย โอ้